ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ผู้คนต่างร่ำลือถึงชายคนหนึ่งที่ตายด้วยคุณไสย ศพของเขาไม่เหมือนใครที่เคยตายมาก่อนเลย ชื่อของเขาคือชัย ชาวบ้านธรรมดาที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย จนไปมีปากเสียงกับผู้เฒ่าหมอผีคนหนึ่งในหมู่บ้านใกล้เคียง หลายคนว่าเขาหยิบของผิด ไปขโมยขวดน้ำมนต์ต้องห้าม ที่ใช้สะกดวิญญาณในพิธีกรรมเก่าแก่ คำสาปจึงเริ่มต้นในคืนนั้น คืนนั้นชัยได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว เขาเริ่มป่วยจากแค่ไอ กลายเป็นไอเป็นเลือด ร่างกายของเขาผอมเหมือนถูกดูดวิญญาณจากภายใน วันสุดท้ายก่อนตายเขากรีดร้องออกมาเสียงดังลั่นบ้าน แล้วร่างของเขาก็ร่วงลงกับพื้น ชาวบ้านที่มาดูไม่มีใครลืมภาพนั้นได้เลย ร่างของชัยตาค้าง ปากฉีกยิ้มกว้างถึงหู ลิ้นห้อยยาวเหมือนถูกดึงออกมาจากคอ ที่น่ากลัว น่าขนลุก น่าสยดสยองก็คือตาแดงฉานเหมือนเลือดสด ทั้งที่เขานอนตายมาหลายชั่วโมงแล้ว หมอผีที่เป็นคนปล่อยของถึงกับเอ่ยว่า ข้าไม่ได้จะฆ่า แต่ข้าเตือนแล้วว่าอย่าแตะของต้องห้าม ศพของชัยไม่สามารถเผาได้ ไฟไม่ติด แม้จะใช้น้ำมันหลายลิตร ไฟก็แค่ลุกวูบแล้วดับ จนต้องฝังไว้ในโลงใต้ต้นตะเคียนหน้าวัด แต่หลังจากฝังไปไม่ถึง 7 วัน คนในหมู่บ้านก็เริ่มเห็นชัยมายืนยิ้มอยู่ปลายเตียง มีหลายคนเห็นเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ในสภาพเดิมตาค้างลิ้นห้อย แล้วจู่ๆ ก็หายวับไปต่อหน้า เรื่องน่ากลัวที่สุดคือคืนก่อนหลานชายของหมอผีคนนั้น ถูกพบว่าแน่นิ่งอยู่หน้าบ้าน ตาค้างปากฉีกกว้างแบบเดียวกับชัย บนพื้นมีรอยเท้าเปียกโคลน ลากยาวจากโลงไม้หลังวัดจนถึงหน้าบ้านหมอผี นี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาป ไม่ใช่จุดจบ เพราะดูเหมือนชัยยังไม่พอใจแค่นั้น และเขาอาจกำลังมองหาเหยื่อรายต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปในคืนหลังเผาศพ เมื่อคำสาปไม่หยุดแค่คนผิด แต่เริ่มไล่ล่า